วันนี้เรายังวนเวียนอยู่ EP ที่ 2 ที่ดินย่านสุขุมวิทนะคะ ตอนนี้เราก็ขยับไปถึง ลงสะพานพระโขนงแถวบางจากอุดมสุขไปถึงสี่แยกบางนาสำโรงนะคะ มีที่แปลงหนึ่งอยู่ปากซอยสุขุมวิท 64 ประมาณ 3-4 ไร่ เปิดที่ราคาเมื่อก่อนเป็นล้านนะคะ เดี๋ยวนี้เหลือ 800,000 ต่อวา แต่อยู่ที่ตรงตลาดอุดมสุขก็ประมาณ 600,000 ต่อตารางวานะคะ อันนี้สุขุมวิท 103 แต่มีที่แปลงหนึ่ง ถ้าใครได้ไปจะโชคดี ถ้าใครลงทุนแบบรับขายฝากแปลงเนี้ยถูกมากๆเลย เขามีอยู่ 200 วาเข้าไปในซอยปุณณวิถีแยก 23 เป็นที่ประมาณ 200 วาถมแล้ว ซอยคอนกรีตนะคะ กว้างประมาณ 5 เมตร แต่เขาจะขายฝากที่วาละ 50,000 เท่านั้นเอง แถวนั้นวาหนึ่งก็แสนกว่าแล้วนะคะ ตัวนี้ก็ประมาณ 10 ล้านเท่านั้นเองนะคะ ดอกเบี้ย 15% ต่อปีนะคะ มันมีที่ถูกๆซ่อนอยู่ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะที่ดินปุณณวิถี 23 200 วานะคะ For Best ก็จะมีที่ถูกๆแบบนี้ค่ะ บางทีก็หลงมา คือเขาต้องการผ่อนร้อน ให้มัน ผ่อนเป็นเย็นหน่อย เพื่อต้องการเงินหมุนเวียน แต่ว่าจะต้องรีบนะคะ หาในทุนเอกชนอย่างเงี้ย ถ้าใครสนใจรับเรื่องขายฝากจำนองเรามาคุยกันได้ เรามีทรัพย์ให้รับเยอะเลยนะคะFor Best เราเนี่ย คือถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาแปลงนี้นะคะ ในแอปเขียว หรือว่าคอมเมนต์มาก็ได้นะคะสนใจที่ในเมืองโดยเฉพาะย่านสุขุมวิทย่าน Prime Area ต่างๆ สาทรอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ เรามีทั่วไปหมด เราคือผู้เชี่ยวชาญบ้านมือสองในเมืองนะคะค่ะ และติดต่อมานะคะ For Best Property นะคะ โดยอาจารย์มัลลิกากูรูอสังหาตอบโจทย์ธุรกิจนักลงทุนค่ะ